สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ ยาวๆนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยนะครับผม เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการ register ไปแล้วนะครับผม EP นี้นะครับทำในส่วนของการ login นะครับ แล้วก็ให้ return ค่าตัวโทเค็นออกไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันนะครับ ให้มาที่โฟลเดอร์ controller นะครับ แล้วก็ auth นี่แหละนะครับผมการ authent ของเราเนี่ยเดี๋ยวก๊อปหัวมันมาก่อนก๊อปแค่หัวมาพอนะครับ ปึ๊บ เริ่มเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ สุดเลยนะครับ สุดเลย ใส่ใหม่ เดี๋ยวแก้ก่อน endpoint ของเราคือ login นะครับ method post โอเค public ถูกต้องนะครับ เขียนฟังก์ชันนี้กันนะครับ เริ่มต้นด้วย export login นะครับ เท่ากับ อย่าลืม async นะครับ แล้วก็ request ข้างในก็ request response arrow function โอเค ได้บล็อกนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเขียนใน try กับ catch นะครับผม try catch นะครับผม catch มี error นะครับผม ถ้ามี error ทำอะไรนะครับ ผมสามารถก๊อปด้านบนนี้ได้เลยนะ console log กับ res status นะครับ ก๊อปมาเลย ถ้ามี error นะครับ ก็ให้ console log มาที่หน้าจอ command นะครับ ให้ error แสดง error message นะครับ แล้วก็ res status ส่งไปที่หน้าบ้านด้วยนะครับ ว่า error code 500 นะ status server error นะครับผม โค้ดในส่วนของเราก็จะมีมาเขียนตรงนี้นะครับ สิ่งที่เรารับมาจากการล็อกอินนะครับ ก็คือ name กับ password นะครับผม เราก็จะต้องทำการเช็คว่ามี username นี้ในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับผม พอเช็คแล้วเช็ค user พอเช็คแล้วนะครับผมก็ พอเช็ค username ปุ๊บก็เช็ค password นะครับผม compare password นะครับ ว่า password ของเราเนี่ยตรงกับในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ทำ payload payload ก็คือเรา พอมันตรงหมดแล้วเนี่ย เราก็จะเอา username ในฐานข้อมูลของเราเนี่ย ไปเข้ารหัสเป็นโทเค็นเพื่อที่จะส่งไปหน้าบ้านโอเค พอเรา create payload ปุ๊บ ก็ โทเค็น4ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก่อนที่จะมาเริ่มเขียน เดี๋ยวเราไป import ตัว JSON Web Token ขึ้นมาก่อนนะครับ ด้านบนเนาะ ด้านบนนะครับ เราได้ติดตั้งไปแล้วเมื่อตอนคลิปแรกเลยนะครับ เช็คสักทีหนึ่งว่าติดตั้งมาจริงหรือเปล่านะครับผม มาที่ package.json นะครับ JSON Web Token ตัวนี้นะครับผม โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ มา import กันนะครับ const jwt ครับ มันใช้ชื่อไหนเนาะผมก็ลืม JSON Web Token เซฟดูก็รู้ error หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผม import ชื่อว่า jwt นะครับผม แล้วก็ require json web token นะครับ เลื่อนลงมา ที่ check user ก่อนเลยอันดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะครับ destructuring ตัว name กับ password ออกมาก่อนนะครับ เหมือน register นั่นแหละนะครับ ก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอยู่ในวงเล็บนะครับว่า name กับ password เท่ากับ request body โอเค อันนี้คือค่าที่ส่งมานะครับ ค่าที่ส่งมาจากหน้าบ้านนะครับ หรือว่าส่งมาจาก Postman นะครับ ในกรณีนี้ครับ เราสร้างว่า name กับ password ออกมาแล้วนะครับ จะเอา 2 ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ใช้งานอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาว่า user นะครับผม แล้วก็ await อย่าลืม await เนาะ อย่าลืม แล้วก็ค่าโมเดลที่เรา import มานะครับ เรา import มาชื่อว่า เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย จริงๆจะก๊อปเลยก็ได้นะ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวพาพิมพ์ใหม่นะครับ user u ตัวใหญ่แล้วก็มี s นะครับ user มี s นะครับ จุดนะครับผม find one ไปค้นหา and update นะครับ ผมจะให้มันอัปเดตด้วยนะครับ เวลามีกรณีที่มัน Login นะครับ ผมก็จะให้มันอัปเดตว่า เอ๊ะ มีการอัปเดตมาเมื่อวันที่นี้ มีการ Login เมื่อวันที่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอปิดตัวนี้ไปนะครับ ผมจะใช้ find one and update เนาะ argument ตัวแรกนะครับผม ไปค้นหาอะไรนะครับ ค้นหาชื่อที่ส่งมา ค้นหาชื่อนะครับ ผมใส่ตัวแปรไปเลยนะครับ ตัวที่2นะครับ ให้มันอัปเดตนะครับ ก็คือ new เท่ากับ true ก็ให้มันอัปเดตตัว timestamp นะครับผม แค่นี้แหละเสร็จแล้ว ทันเนาะ ทันโค้ดผมอยู่เนาะ user นะครับ find one and update นะครับ ค้นหาอะไรนะครับผมเราก็ใส่ตัวแปร name เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้มันอัปเดต timestamp เข้าไปครับเมื่อค้นหาแล้ว ค้นหาเจอหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่เจอ เดี๋ยวเอาถ้าไม่เจอก่อนเนาะ ถ้าเจอเดี๋ยวค่อยไปทำต่อนะครับ มีตกกระจายแล้วก็ตามด้วยตัวแปรของเราคือถ้าไม่เจอนะครับผม ก็ให้ return res status ออกไป 500 เฮ้ย 400 แล้วก็ send ข้อความไปว่า username เอาแบบมาตรฐานหน่อยแล้วกัน invalid credential T I A L S ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มี user นี้ในระบบนะครับ ก็ให้มันแสดง status ออกไป 400 แล้วก็ส่งข้อความไปว่า no ไม่เจอ username นี้นะครับผม ถ้าเจอนะครับผม ถ้าเจอเดี๋ยวเรามาเช็ค password กันนะครับ ในส่วนของหัวข้อนี้แหละนะครับ สร้างตัวแปรมา 1 ตัว ชื่อว่า match ก็ได้ ก็คือถ้ามันเจอเนาะ เราก็ให้มันเอา password เนี่ยไป compare ไปเช็คนะครับผม await bcrypt นะครับ จุด compare ตัว method compare มันก็ต้องการ argument 2 ตัวก็คือ password ปกติ กับ password ที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับผม เอ้ย password ปกติที่ส่งมานะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือ password ที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ก็คือชื่อวิธีการเข้าถึงก็คือ user นี้ เราไปค้นหามาแล้วเนาะ user จุด อันนี้ก็คือชื่อ field ตัวนี้อาจจะไม่งงเนาะ ก็ user ก็คือเราได้ตัวแปร เราได้ข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยมาเก็บไว้ที่ตัวแปร user แล้วนะครับ วิธีการจะเข้าถึงตัว password ก็คือ user จุด password นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ compare ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับผม โอเค if check อีกนิดนึงนะครับผม ถ้ามันตรง ถ้ามัน เดี๋ยว ถ้าไม่ตรงก่อน ถ้าไม่ตรงนะครับผมก็จบที่นี้แหละ return ไปเลยนะจ๊ะ return ไปเลยนะครับผม เหมือนเดิม เดี๋ยวอันนี้ผม enter ลงมาให้มันเห็นง่ายเนาะ เดี๋ยวมันตก จริงๆจะก๊อปเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเขียนใหม่เนาะ ให้เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่ง ก็ให้มันแสดง status 400 แล้วก็ send ข้อความไปว่า password not match password ไม่ตรงนะครับผม ถ้า password ไม่ตรง ถ้า username เนี่ยผ่านมาแล้ว แล้วมาเจอ password ไม่ตรง ก็จบที่บรรทัดนี้นะครับ ส่งข้อความออกไปไม่ตรง แต่ถ้ามันตรงนะครับผม แต่ถ้ามันตรงนะครับ เราก็มาสร้าง payload มาสร้าง payload ก็ไม่ยากนะครับผม ก็สร้างตัวแปรมาว่า payload เดี๋ยวก่อนที่จะไป step นี้ผม console log ให้ดูก่อน ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่นะ ผม ให้มันแสดง console log user แล้วก็ let send เหมือนเดิมเนาะ save user มันจะมาแสดงได้ก็ต่อเมื่อ password username ตรง password ตรง เพราะฉะนั้นเราต้องมาส่ง ค่าไปที่หน้าบ้านของเรานะครับผม อันนี้ register เนาะ อันนี้ login ผมจะลอง post login เข้าไป body นะครับ body เป็น JSON นะครับ ตรงนี้เป็น JSON application JSON มี name เราสร้างครั้งที่แล้วเราได้สร้าง register name ที่ชื่อว่า user กับ password 123456 ผมจะกดส่งข้อมูลไปเลยปึ๊บ ถึงไหม โพสต์มา login 404 โพสต์ไป login 404อ๋อโอเค เราสร้างแค่ controller นะครับผม เรายังไม่มี route ของ login เลยนะครับ ให้เรามาที่ไหนครับ ไปที่โฟลเดอร์ route route auth เห็นไหมฮะ เรามีแต่ login อยู่เลย เรายังไม่มี register เรามีแต่ register อยู่เลย เรายังไม่มี login นะครับก๊อปบล็อกนี้เลยนะครับ มาอีกบล็อกหนึ่ง API login post ตรงนี้ก็เป็น login ฟังก์ชันก็ login แต่เรายังไม่ได้ import นะครับ เราก็มา import ข้างบนด้วยนะครับว่า login กด save หนึ่งครั้ง ลองกดส่งใหม่ดู เห็นไหมครับ ถ้า username ถูก password ถูกนะครับ มันก็จะ ส่ง username ที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยมาให้เรา มาให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ย ส่งมาให้เราหมดเลยนะครับ ส่งมาให้เราหมดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับผม ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะลองส่งข้อมูลไปผิดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คทีละ step เบื้องต้นผมจะส่ง username ที่ไม่มีในระบบไป user 1ส่งไป มันก็จะแสดงข้อความมาว่า username invalid credential ก็คือหัวข้อนี้บรรทัดนี้นะครับผม ถูกต้องนะครับ ที่ 2 นะครับ username ตรง username ตรง password ไม่ตรง กดส่งข้อมูลไปปึ๊บ password is not match ไม่ตรงเข้าเงื่อนไขนี้นะครับผม โอเค ถูกต้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราส่งข้อมูลที่ถูกต้องไป ได้ข้อมูลมาทั้งหมดใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ ให้เราเลื่อนมาที่ตรง payload นี้เนาะ ถึง payload แล้วนะครับ ไอ้2อันนี้เดี๋ยวเราปิดไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา create payload กันก่อนนะครับ payload ก็คือเป็นเหมือนเราสร้างตัวแปรเพื่อที่จะเอาไปเข้ารหัสโทเค็นนะครับผม สิ่งที่เราจะได้คือโทเค็น ให้เราสร้างตัวแปร payload ขึ้นมานะครับ เป็น object นะครับผม ข้างในนี้นะครับผมก็จะใส่ user แล้วก็เป็น object อีกทีนึง เอาอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะเอา ID อันนี้คือเราสร้างชื่อ ID เนาะ แล้วค่า key คือ ID value ก็คือ user user มาจากไหน นี่ไงที่เราสั่งปริ้นออกไป สั่ง console log เห็นไหมฮะ เราอยากได้ตัวแปรไหนส่งไปบ้าง ไปเข้ารหัสบ้างนะครับ เราก็พิมพ์เลย ตามนี้เลยนะครับ user จุด underscore id เอา id ไปด้วยนะอย่างเงี้ย เอาอะไรอีก เอา name ก็ user จุด name password ไม่เอานะครับผม เอา date วันที่สร้างเอาไปไหม เอาไปด้วยก็ได้นะครับผม role อย่าลืม role user จุด role role วันที่สร้างเหรอ เอาไปด้วยก็ได้ created at นะครับ ก็เท่ากับ user จุด created at นะครับผม กับ update นะครับ user จุด update date พอหรือยัง แค่นี้ก็พอนะครับผมปึ๊บ เมื่อเราสร้าง payload เรียบร้อย สร้าง payload เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะเอามันไปเข้ารหัส อันนี้ผมลบทิ้งเนาะ ถึงหัวข้อนี้แล้ว โทเค็นและหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ หัวข้อสุดท้าย โทเค็น เราจะใช้ JSON Web Token ที่เราสร้างด้านบนก็คือ jwt นะครับ จุด Sync sign นะครับเนาะ อะไรบ้างนะครับผมก็ใส่ payload เข้าไป กับข้อความ ผมก็ใส่ jwt secret cret โอเค อันนี้คือ argument ตัวที่ 2 อันที่ 3 นะครับผมก็คือ expire เราจะให้โทเค็นนี้นะครับ มีอายุเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมเอามันขึ้นไปก่อน expire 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 in ตัวนี้นะครับผม 3,600 ตรงนี้หน่วยเป็นวินาทีนะครับ ต่อไปนะครับผม ก็ใส่เป็นฟังก์ชัน callback มี error กับมี token แล้วก็เป็น arrow function ออกมาปีกาเปิดปึ๊บ ผม enter ลงมาแล้วกันจะดูง่ายๆตรงนี้สับสนเรื่องปีกาไหมครับ ดูดีๆนะ ดูบล็อกดีๆนะครับผม ดูบล็อกดีๆนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้ามันสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเอาถ้ามันไม่สำเร็จก่อน ถ้ามันมี error ก่อน ถ้ามันมี error ก็ throw แสดง error ออกไปนะครับ แต่ถ้าไม่ error นะครับ ก็ให้มัน res จุด json ส่งโทเค็นออกไปนะครับ ส่งโทเค็นออกไป แล้วก็ส่ง payload ออกไปด้วย ส่งออกไป 2 อย่างเนาะ เป็นโทเค็นกับ payload อ่ะ เดี๋ยวลอง Login กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็มาลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ได้โทเค็นออกมา ได้โทเค็นได้ payload ออกมา ได้โทเค็นได้ payload ถามว่าได้โทเค็นแล้วส่ง payload ออกมาทำไมนะครับ เพราะว่า ตอน Login เนี่ย ไม่ต้องส่ง payload ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องส่งไป ไม่ต้องส่งไป ส่งไปแต่โทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมพาเขียนหน้าบ้าน พาอ่านโทเค็นนะครับ ปกติเนี่ยมันต้องไปแต่โทเค็นนะถูกต้องแล้ว โอเค โทเค็นนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy แล้วมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับผม JSON Web Token jwt.io นะครับ ผมจะเอาไปถอดรหัสให้ดูนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะวางโทเค็นที่ผมได้มานะครับ มันก็จะบอกนะครับผม ว่าโทเค็นนี้นะครับ เมื่อถอดรหัสแล้วเนี่ยมันมี payload อะไรเห็นไหมฮะมี user ของเรา name user role user ก็คือข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลของเรานั่นแหละ มันเอามาเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมมันเอามาเข้ารหัสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะส่งตัวนี้นะครับ ไปที่หน้าบ้านไปใช้งานต่อนะครับ หน้าบ้านก็ส่งมาหลังบ้าน <laughs> มาถอดรหัสว่าเป็น user เป็น role มีสิทธิ์เข้าถึงผ่านนี้ไหม เดี๋ยวยาวนะครับ เราคุยกันยาว ได้โทเค็นมาแล้ว จบละคลิปนี้ เดี๋ยวลองส่งรหัสผิดๆไปสิ 7 send ก็ไม่ได้นะครับผม รหัสถูก ก็ได้โทเค็นออกมา โอเค จบนะครับผมสำหรับการ ล็อกอินนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ผมว่าผมทำเป็น step ไว้แล้วเนาะนี่เนาะ step 1นะครับเช็ค user นะครับผม ถ้าเช็ค user ไม่ผ่านก็จบที่ return ตรงนี้นะครับว่า user นี้ไม่มีนะครับผม แต่ถ้าผ่านนะครับก็มาเช็ค password ต่อนะครับผม ถ้า password ไม่ตรงนะครับ ก็จบที่บรรทัดนี้นะครับ password ไม่ตรง แต่ถ้า password ตรง username password ตรง login ผ่านแล้วนะครับ ก็มาสร้างตัว payload นะครับผม payload ก็คือค่าที่อยู่ในฐานข้อมูลของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่งมันไปเข้ารหัส พอส่งมันไปเข้ารหัสปุ๊บใส่ อายุให้มันนะครับว่าโทเค็นนี้จะอยู่ได้กี่วินาทีนะครับ หน่วยเป็นวินาที แล้วก็ส่งมันโทเค็นออกไปหน้าบ้านนะครับ ต่อไปก็เป็นการเขียนในส่วนของหน้าบ้านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมพาเช็คอีกนิดหน่อยนะครับผมโอเคนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากนะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรอยไถด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ